มันไม่ลงกินเกียดนู่น
ไป
ตะเจ้าอยู่นกเป็ด
ลุงเห็นบ่
นกบาวะ
ลุงเห็นบ่
ของแพ้
น้องหินเหรอมันกินน้ำขึ้นหากินน้ำขึ้นเลยมันพูดบ้าเนี่ย
เออแม่นอยู่
แจกจ้าจ้ากันเนี่ย
เออ นี่ลงไปหรอกไม่คนดูหรอกเอาลงแล้ว เดี๋ยวไปใส่ปะ
มันบ่มามันอยู่ไกลเตี๋ยวดิ
อืม
มันอยู่ฟังตีมันดอมมันบ่มาดิมันมามันบ่มา
อืม อืม
งงมึงเนี่ย
ให้ไปลงใส่บันดอนของไผ
มันด่างคนอยู่นี่
บ่มันบ่บ่มาไตเขียด
อืม
หือ
มันเลยบ่มีนกเป็ดยานมัน
เออเออ
แม่นมันบ่ว่า มันมาไต่ มันมาไต่กันหมดบุ
ยื่นทำบอกที่หลอกว่ามันมาขึ้น
จ้าพี่หลอกไปไส
ไม่หลอกก็มีสองคน
ไปจะขึ้นแล้วนี่
ขึ้นหมู่บ้านนี่ละ
อยู่ผู้เดียวยังบอกว่า
เจ้
กับขึ้นสองมื้อนี่
ขึ้นสองมือ มือข้างงานจบก็ต้องไปทำงาน เวียนเสาลงมือไปแล้ว มันตั้งใจแล้ว
อืม
แล้วมันกองงานไปหาเขาก็มาบ่ มาบ่จักว่า
สองบ่บ่ไปส่งยามผี
นั่นพี่
มึง
อืมแม่น ไอ้ผู้เดียวอยู่ผู้เดียวเป็นอีเยอะ มันอยู่ตอนผมบ่เป็นหยัง
ผีครับ
ผีกับผีตั้งไงบ่ ผีมักมวน
โอ้ยผีอยู่ไสดอก
มักดอก มักดอกก็เชื่อ
ควันร้อนขวางซื่อนี่ล่ะ
บ่หวานเหรอ
อืม
<laughs> เมียนอยู่
เดี๋ยวผมไปกับพ่ออยู่แล้ววะ
เนี่ยมันบ่หวาน
ผมเห็นเด้นะบ่
ฮะ
ผมเห็นผมเจอประจำเนี่ยน่ะผมไปผู้เดียวน่ะ
แล้วกูก็เจอกันแต่กูก็พยายาม
เมื่อผมไปผู้เดียวน่ะ ผมบอกให้ยายฟังแล้วยายว่า
บ่ บ่บ่จักอย่างเฮา
อีนี่ยาย
บ่มันเป็นบางคนอยู่
นี่ ไอ้ผู้เดียวผมนี่ รู้จักแต่ไม่ได้ห้องนี่อะไรอยู่ผู้เดียว
เดี๋ยวนี้มันบ่ใครเป็นคนลงทง
ตุ้มนุ่ม
มันจาก งานน้ำตัวใหม่บ่อยากมันอยู่ผู้หญิงบ่
อืมจะไปจะหัวจักข่อยก็ลองมึงตัว
อืม
มึงรู้ไม่ถูก
โอ้ยสมัยที่เขาก็บ่อยากกันเขาไปลงทง
มัน
ไม่ดู
พ่อพ่อเป็นหยังวะน่ะพ่อ
เจ้าก็สิ
ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ่ไปหยังเขาจำหน้าได้แล้ว
ผมบอกว่าอั่นตะกี้นี่เนาะ
อ่า
ผม ไปหลอกให้ใจดูอหยัง
อืม แต่ว่าปีเขาก็เรียก
เมียนเมียนครับเออเจอคือหยังช่วงนั้น
มาบอกคมเก่า มาหมุนทุ่มล้อว่างูงักงูกวางเพียง
เมียนครับ เออ
ที่พระราชาใช่
โอ้
เมื่อเมื่อเมื่อแล้วพี่เดี๋ยวนี้เมื่อแล้ว
ย เราเราไปบอก
อืม
แนวให้ใจนุ่มย่านเนาะเป็นว่าไงนะว่า
อ่าอ่า
โอ้ย
แต่แกบอกยอมแพ้ยอมแพ้ยี่ห้า
เออ
มันก็มาหลอกตีเขาไปผู้เดียว
เนี่ยเพิ่นบ่ย้านเนาะ
มันบ่ใหญ่เหรอก็บ่สนใจนะ
เออ
มันก็แมงเองนะมันบ่สนใจตื่นเช้ามากูคุยกับมึงไหม เอาเสมอก็เช้าแล้วอืม
แต่ว่ามื้อนั้นอีหลีเด้ผมไปไต่เขียดนั่นว่ามื้อผมไปผู้เดียวนั่น
ว่า
ไอ้บ่
บอก
มันไปผู้
มากู
ให้ยายรุ่นฟังเหรอผมว่า
เดียวไปแล้ว อืม
โอ้ยจังใด
บอกเขาไปขายลงทุนมาหรอก
มันเป็นไงมันเป็นหยังมา
ฮะ
มันบ่ไปเสมอ
เป็นตัวยังไง
มันคือเสียงคนห้องไอ้
อู้อู้อะ
บ่แม่นอู
บ่
อ๋อ
<coughs> พุ่นเด้
ว้ายไอ้เหี้ยมันมีหรอก
เออ เออ
มีเหรอ
ไอ้เหี้ยมึงตีนก้าคว้างบ่บอกเลยไอ้ตีนก้าคว้างบ่
โอ้ย
มึงตายบ่มึงตายบ่
<coughs> หมดแล้ว
บอกให้เขานะ
จักหน่อยก็ย่าง
มึงตายบ่มันเหรอ
ย่างเด้คือผมถามไปแล้วว่าเสียงเอียงอ่ะนะ
อืม เรื่องยังกูข้าวข้าวไปปลาเพียงเลยเออ
ผมเลย ผมเลยจอบผมเลยหยุด
อ่า
ได้ยินปะ จ้ำจ้ำจ้ำหมดเลยย่างโอ้
อืม
ย
บ่กล้าว่าไกลกันเสียงกันเสียงไอ้แฮมนี่มันมีมันมีประจำไอ้แฮมนี่
เออ ที่แรกเสียงขึ้นมาก่อนเด้
ไอ้แฮมนี่ประจำกินข้าวข้าวบ่ว่าสิรถ
อืม
เสียงขึ้นมานี่ปั๊บบ่โดนนี่นะป้า
อ่าอ่า
ย่างที่นี่ แล้วผมทำไอ้บ่มื้อนั้นเห็นบ่
บอกมันมีแตะเกาอยู่
ผมผมเจอก่อนไอ้ที่ไปผมเจอเที่ยนึงเด้
อืม
บ่
เออ
ไอ้เรียกเรียกอ่ะ
ก่อนไอ้ที่ไปนะผมเจอเที่ยนึงแล้ว
เออเออเออ
เจอผมก็นางฟังอยู่ผมก็ยืนฟังอยู่เด้
เออ
อืม
ว่าเอาอีกแล้วกูว่า
ไอ้แฮมดิ
มือมือรุ่นมาผมไปเจอแฮง
มักดอกก็คือ
เออ
มักดอกก็
ก็ที่ว่าผมคิดว่าผมยัน
เราคนมักดอกก็คือหรอก
โอ้ย
มันก็จะไปทางการไปเลยนะ
บ่ยัน
มึงเนาะ มันเคยพ่ออยู่มักดอก
อืมเจียว
แม่นแม่นนะพ่อ โอ
ดอกเล่นซื่อๆเนี่ย
เออเออ
แล้วเราก็หนีซื่อไหม เขาบอกว่าซ่าไหม
โอ้ย ก็บ่ได้เมาเนาะไปไป
มาหยอกก่อน
อ่า
อันไหม
มาหยอกไปมึงร่อง
ไปไต่เขียดมันบ่ได้เมาเฮ้ย
มันโม่โม่กับทางดอกคือเขาเออ
บ่ได้เมาเลย บ่ได้ว่าสินั่นเด้บ่ได้กินหยังไปพร้อมแล้วมื้อนั้น
อืมอืม
พ่อโอ้เอาอีกแล้วว่ะมากลับมาบอกให้ยายรุ่นฟัง
มันเข้าไปเขาระวังตัวไว้ได้
ไปดูเลยว่าจะแมงจะเป็นอย่างนี้ไอ้แฮมมึงกินข้าวบ่ ไอ้แฮมนี่ยินดีแฮมแฮมนี่
ผมว่าอะไรใช่เหรอ
เขาไม่สนใจ คำว่าไอ้แฮมนี่เขา
ไอ้ห้ามห้ามมันก็ทำมันบุบเปี้ยงไปแล้วแมว
ของคนแม่นผู้ใดมาจอบมึงกูน้ำมันนี่ว่าพุ่นแล้ว
อืมอืม ผมหนาถ้าบังเอิญมากมันแม่มันหลอกเขาหลายคน ผมนั่งใจงูแม่แม่มันหลอกคนมา
จะบ่บูดก่อนขวดใคร
อืม
ขวดใครก่อน
เอามาสอบไหม อืมหวักเลย ผมเหมือนมันหง เรื่องงูไปไปเขามา
ไปไม่หรอก
ไปบ่มีหยังจะเงี้ยมัน
อีหลีเด้นะพ่อ
โอเค
ผมใส่เบ็ดกับไอเล่จำได้เลยไปนอนอยู่
อืม อืม
อยู่อัน โดดนอนอีล่ากับไอเล่เนาะไอเล่ว่าเอ้า
เนี่ย
คนเป็นหยังคือขี่รถกลับไปมามาเนาะ
อืม
ขี่รถกลับไปมาเนาะโอ้ ไอ้เที่ยเต่ามาจังหูว่า
แล้วก็
เรื่องมันเป็นเป็นเหตุ
ไปส่งเจ้าเจิด
จังซี่เนาะ อ่า
ก็ไปละโกกมา
แม่นเนาะ
จะมาจะลงกันไหมเขาไปจำหนาเราบ่ได้
อืม อ่า
มาไหม
เคยกินผักกระเดาก็ตำบักแตง
เขาก็จัดการตัว
อ่า
บอกกูอีกแล้วอย่าว่าตัว กูบอกจะแชร์ไปลุงไปลุงไปกูจะขาแม่มันไป
เออ
มึงบุกไปวะจ้ะ มึงเลยอยู่
สองก็มาบอกฟังเจ้าก็ว่าเออเออเออ
อืม อืม
ถ้าจะเกิดหอยหน้าไปเนี่ย พุ่งไปบันเขาหึ่งเว้าอยู่
อืมว่าฮะ
ว่าหอด
บาดตำหมกตำหมกแตงก็แซ่บ
ฮะ
อืม
อย่างคือ
มันต้องจับไปไปลงสม อืม
มันจะมาเขียเทียเสือมั้งเขียหน่อยไหม
อืม
นะไอ้เจียวส้มโอ้ย โอ้
อืมเรื่อง
ผมเลยกี้ผมมากินได้ดิบๆ
กินน้ำแบบจับบ่
ฮะ
จับบ่ดู
โอ้อีเนี่ยนะบ่
อืม
คันบ่ว่าเอาจักหน่อยจักหน่อยนี่ผมบ่กินเด้
อ่ะ
อี
มกมกเอา
แต่นี่ไปกินกับข้าววัวผมบ่กินเด้
นี่เราห้องร้อนมันจับ
เมื่อตุ่มไงแล้วหมูน้ำหนาว
แม่นครับ เอ้ยลองเบิ่งแหล้ว
ทำมันนวดอยู่
เออหักแล้วนะ
พวกมันยากเนี่ยเขาตู้เย็นแห้งเลย
เนี่ย
อืมอืมนะ ก็สึกอยากก็
นี่ก็ยังว่าเฮ็ดแซ่บอยู่นี่
อืม
ถ้าจะสมเพราะว่าเขาไปปรุงเนี่ยซ้ำซ้ำปรุงไม่ไหมอย่างนี้
มากินดวงก็เราตำก็ น้ำก็มันหุ้ง ก็จะปรุงมาทุกอย่างเนาะ ตำตำตำมันมันก็ ก็บอกว่ากินได้สมนี่
คันที่ เฮ็ดส้มอีหลีเนาะตามหลักเนาะแล้วบ่เนาะ
อืม
ผมบอกเลยเฮ็ดแซ่บ ใส่กระเทียมหลายเนาะไอ้เนาะใส่ตะไคร้หลายๆโลด
น้ำอืม
ขั้นกินได้เลย
คั้นกินโลดเนาะ
นี่เลี้ยงหมูพักไม่ไม่ขั้นกินสมสมข้างมือเนี่ย
นี่แซ่บเลย แล้วเลยครับแม่นครับ ใส่ตะไคร้ใส่อันกระเทียมน่ะ สิเอาส้มส่ำใดผมว่า ให้มันส้มคามือโลด
เขาต้องตำหมอ
โอ้ยขั้น
อืม
พักไม่ไม่ขั้นขั้นขั้นกินเลยขั้นกินสมข้างมือเลยเนาะ
แม่นครับ
สมแบ่งใจจานกินเลย
คันมากินจั่งซั้นว่าแดงๆเอา
มันคงเขาว่าทำ
อันนี้ครับนี่แหละครับ ทีมงาน
อ๋อทำงานมึงทำไป
เออ คักขนาด
อืม
อยู่กันสามคนครับ
ลูกทุ่งว่าใบลูกทุ่งว่าลำ
ไอ้กับน้า นี่ไอ้ผมเด้อ
อืม
อืม
อันนี้น้าน้าน้า
นี่ผมสารวัน
เดี๋ยวสองอีกปีหนึ่งเพิ่นก็สิ ไปบวชแล้ว
เสีย เสีย
นี่เป็นแจ้หัวขา
เพิ่นบอกเด้เพิ่นบอกผมเด้
คุณหัวขาแล้วบ่
อืม
บอกว่าสิไปบวชเด้
อ๋อ
เอ้าอีหลีเนี่ยบอกว่าสิไปบวชเด้
ไปแล้ว
เออบวชได้บวชได้บ่เนาะ
เนี่ย
เนาะบวชได้ เออเขาไปบวชใครอยู่ตายนี้จะกันไปที่กุญาติเนี่ย
นะครับ ตำแตง
เขาไม่บวชเลย
ตำ
ได้อะไร
ตำแตงทอดไข่
อืมอืมผม
ส้ม โอ้กำลังแซ่บเลย
อืม
พอดีเลยครับมื้อนี้ จวดจักโบกสองโบกนี่แหละ
อืมมีแห้งก็เรา
อืมมีแฮงท้องก่อนก่อนสิ
ก็คือมัน
ได้เด้ บ่จวดบ่ได้
มันต้องจีบมันครับ
นี่ครับบรรยากาศ ทุ่ง ทุ่งนากระท่อมคนโสดครับ
น้ำมันส่ง น้ำมันส่งให้งามอยู่หมอกลงโอ้
แม่นๆอ้ายตอนเช้าเนาะ
ตอนนี้หมอก
ทุ่งแสงตะวัน
มึงเคยหมอกเลยโอ้
ไปอยู่ก็ต้องเที่ยวหมดก็
เจิด กระท่อม คนโสดเจิดเสือทมิฬครับ จำไว้นะครับเจิดเสือทมิฬ ไอ้ไส้ผมนี่แหละฮะ
อืม
นี่ครับคักบ่
เออกินไก่อยู่
นี่คลิป คลิปแรก
เออกินข้อไก่อยู่
คลิปแรกก็ ดีกีตาร์หัดเล่นกีตาร์เพิ่นนี่แหละ <laughs> คลิปนี้ก็ กินข้าวพอดีส่วนกินข้าวเฮ็ดกับข้าวให้กิน บ่แม่นเฮ็ดกับข้าวดอก หลายอย่างอีสานเฮานี่ล่ะ เฮ็ดกันมาตำบักแตง แล้วปอกก็เอาข้าวมาอ้ายเพิ่นก็เอาแตงมามาตำใส่กัน เทิงบักพริกบักหอยก็อยู่นาหมดเด้ครับนี่ ครบเลยทุกอย่าง
พ่อเลย
โอ้ย
ไก่กับนี่อยากมากเลยนะบอกให้นะอยากต้มไก่
อืม นี่ครับ เบิ่ง
อืม
เทิงไข่เทิงเทิง
นั่นเหรอ อืม นั่นไข่เรื่อง
ตำแตง
ตำหมดแกง
อันนี้สมมั่วครับเออสมหมู
อืม
กับ
โอ้
ซี่โครงไก่
คุยใช่กันนะครับขันยังแซ่บครับการกินตำบักแตงกับทอดไข่ครับตรงนี้ที่คุยไข่แล้วกับไข่กับตำบักแตง
อืม <laughs>
โอ้ย
โอ้ย
แซ่บครับแซ่บเนี่ย
ครับ
จำบอกคุณกับมันง่าก็จะเอาโคกก็สากมากก็จะป้าตังมันจะไปสา
นี่แหละครับ อันนี้เป็นคลิป ถือว่าคลิปดีอยู่ครับการใช้ชีวิตของจุนจันแบบตอนแรก ถือว่าโอเคอยู่
มวยคืนหัวเซล
คลิปนี้ถือว่าแม่หมื่นโอ้ถ้าบอกคือบอกถือครับป่ะ หมื่นหมื่นยังก็บอกแม่นะ
มวยคืนหัวแล้ว
หมื่นซุนหัวเซล
ความสุขหายาก
เออแม่นแม่นแม่นครับ
ไม่มีที่ไหนแล้วมีอยู่ที่นี่ที่เดียว
แม่นครับแม่นแม่นอีสานเฮาเนาะ
หาเอง
อ่าการเขียว
ปาดคักคักคัก
ต้องสุดให้
หาอย่าง หาหน้าความสุข
แม่นครับ
เขาก็ไม่จะทำนี่ละ
แม่นครับ
หาหน้า
แล้วอีก ปล่อยเยอะปีก่อน บวชบวช
โอ้ย
หกสิบหกสิบ
หกสิบหกสิบบวชครับ
อืมหกสิบมันจะบวชอ่า
เราจะมีซ่องไปสู่ทุกคนนะ
แม่นครับ
อืม
ผู้ติดตาม
ผู้ติดตามแฟนจุนจันเดี๋ยวเดี๋ยวฝากซ่องไว้ทุกคน
ผู้ติดตามเพจเพจนี่ มีซ่องไป
เออ
เดี๋ยวเพิ่นที่ลาสิลาสิกขาแล้ว
อืม
เออบ่แม่นลาสิกขาบ่ผิดโอ้ตายตายตายอุปสมบท <laughs>
เราสมบัติไป สมบัติเป็นเขา
โอ้ยสิก็จะบวชที่สิกอ่ะ
โอ้ยเล่นบวชสิซึกแล้วโอ้ย
เป็นข้าผู้สมบัติหา
โอ้ยสิไป
จักแล้วเลี้ยวไปหัวล้านเนาะจักสิว่าจั่งใดแล้วเนาะ <laughs>
มันก็บวชเงา
ครับอุอุปสมบทบ่ผิดบ่ผิดบ่แม่นลาสิกขา
กูซื้อแบบเดียว กูซื้อแบบ
เป็นผู้สมบัติเป็นบวชมา
มึงก็ซึกมึงก็จะไปไกลเลย
แม่นแม่นครับ
ไม่ใช่กูบวชอย่างเดียว
โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้ละ
เออ
นี่ครับชีวิตจุนจ้านกับทีมงานกับหน้ากับอ้ายเพิ่น
อืม
สวัสดีครับ ครับผม
ปีใหม่ละ